ให้นอกเหนือการเกิดการดับดีๆ เรา
You can go over everything.
ไม่อะไม่จิตต้องหมายถึงไม่ดีๆ หน่อย
Your mind is
อย่าไปชอบไม่ชอบอะไร
very don't like or
หมายถึงไม่
don't like or don't like. No need to
มันจะนอกเหนือการเวียนเกิดเวียนดับ มัน
will be
ตรงนั้นตรงนี้
above the circular of your life.
คนชอบก้อนหินก็ไปเกิดในก้อนหินเลยวิญญาณไป เ กิดในก้อนหินเลย
If you like the stone, you will be born like a stone.
ไปอยู่ในแหวนอยู่ในสร้อยอยู่ใน
You love something too much, you die, you will be.
ไปอย่างนี้เลย ขนาดชอบหมาก็ยังไปเกิดในท้องหมาเลย
If you love the dog,
ชอบแมวก็ไปเกิดในท้องแมว
<laughs>
I like the stone.
if you love the dog, you will be born
มันเป็นอย่างนี้เลยนะการเวียนเกิดเวียนดับในสังสารวัฏเป็น
in the stomach of the dog.
อย่างนี้เลยทุกชาติทุกเผ่าพันธุ์เหมือนกันหมดเลย
That is the way and everything.
กฎแห่งการเวียนว่ายแต่เกิดเป็นอย่างนี้เลย
It is the circular of the life.
เป็นอย่างนี้เลย
You openness.
ดังนั้นการ มันลำบาก การที่เราจะชอบไม่ชอบกับสิ่งไหนมันลำบากไปหมดละ
So like or don't like,
นั้นเราต้องนอกเหนือ มันดีๆนอกเหนือมันดีๆไม่ดีๆทุกอย่างก็ไม่กับไม่ไปด้วยกันดีๆ
not easy, difficult. We have to go over. No, I mean, live free your mind,
ดีๆมันเป็นจิตของเทพเจ้าไง
free your heart.
เข้าใจไหม
That is the way of the God.
ถ้าจิตของสรรพสัตว์มันต้องไปอ่ะเวียนเกิดเป็นดับไปเรื่อยๆ
God is <laughs>
มันต้องแบบเป็นจิตแบบเทพเจ้าเลย
You have to have your mind like a God.
ไม่ใช่ตรงที่ชอบไม่ชอบ
God never like, never don't like. Just over the love.
ใช่ แล้วมีแต่เนื้อหาโปรดสัตว์มีแต่เนื้อหาสงเคราะห์เมตตาสงเคราะห์อย่างเดียว
Only generosity.